นี่ก็คือสำรับติ่ง
สวัสดีค่ะพวกเราสำหรับ
สวัสดีค่ะ สำหรับติ่ง
วันนี้อยู่กับพวกเราในรายการ
มื้อ
มื้อนี้
มื้อนี้
นี้ react
รี
React ชุดเดิม
อย่า
เพราะว่าเพิ่งถ่าย reaction EP
มันแน่นอนอยู่แล้วจริงๆนะ
1ไป เพราะว่าเขาปล่อยมาพร้อมกับ
ใช่
MV ใหม่เพลงใหม่
ความ real time ของเรามันไม่เกินจริงอยู่แล้วอย่างนี้
เพลงชื่อว่า
Year ว้าวุ่นแหละ
ว้าวุ่นแหละ
จิตใจมันว้าวุ่น
ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ Where
Whenever I see you
I see you ว้าว
I
ว้าว
see you
Whenever I see you แบบว่าเห็นกี่ครั้งก็ว้าวุ่นนะ
เออแค่เห็นกี่ครั้งก็ว้าวุ่นน่ะ
OST ของ My Love Mix-up
อ่า
อย่า
เพลงที่2ต่อ
ใช่
อย่า
จากลบยัง
โดยโฟร์ทณัฐวรรธน์ จิโรธิกุลนะฮะ
โดยโฟร์ โอเคโดยโฟร์ณัฐวัฒน์ จิโรธิกุล
อย่า
โอ๊ย
อันนี้เป็นเพลงเร็วใช่ไหมโฟร์ทแสดงว่าเพลงหน้าเพลงช้าสินะ อ่ะไปฟัง
ไปดู
อันนี้เราจะดู MV ก่อนหรือเปล่า
ดู MV ก่อนก็ได้อ่ะ
ว้าย
อ๋อ ใน Official Trailer
อ๋อ
มันคือเสียงที่เป็นตึงตึง
ที่ตานแทนไม่ไหว
ใช่ อุ้ย
อุ้ยเสียงทุ้มของโฟนอ่ะ
เออ เออ อุ้ยตาเบล อันนี้ที่ไหน โอ้โห
ไม่มีท่าแน่
เอาอีกแล้วคุณเล่นอีกแล้ว
ยืนแล้วลูกเตรียมเต้นปะเนี่ย
หูหล่อมาก
เจอหน้าที่ไร
โอ้โห เออเออโอ้ย
อุ้ย มีความยุคเก่าอ่ะ
ใช่ใช่แบบ90อ่ะ
อุ้ย
มันมีกลิ่นอายของ90ทั้งดนตรีทั้งอะไร
จริง ชุดด้วย
ดนตรีด้วย
เออ
แสงด้วย
หู
อุ้ยซีนไหนอะคุณน้า ฉันโดน spoil แล้วเนี่ย
จริงๆแล้ว
ทำดิ เพราะเดี๋ยว trailer เอามาใส่ใน EP 2หมดแล้ว
พูดได้ไหม ช่วยฉันที
อันนี้ต่อจากเมื่อกี้
โอ้ โหอาจเต้นจริงอ๋อโอเค
เหมือนเพลงสมัยแม่เป็นสาวๆเลยอะ
จริง
MV เป็นอย่างนี้เลย เกือบไม่ทันเลยดิ ว้าวุ่นเลย
เออ
อัน
ของฉันมันโอ้ย
เออโฟร์ทขอเพลงแบบนี้สิจริงๆแล้วอ่ะ
ว้า
โอ้เสียง
โอ้โหท่อนนี้ร้องยาก
ว
สูงมากอ่ะ
มาก
เต้นแล้ว
โอ้ยมันคือ
โอเค
อุ้ย
เพลงของ
อุ้ยอุ้ย
ดนตรีนี้
มันคือ
อุ้ย
อุ้ย
เพลงอันนี้เลย
อุ้ยเขาใส่เสื้อบาส เบอร์11
ว้าวแม่
โอ้โห
โอ้โห
กองทัพต้องทนเหรอแบบเนี้ย
ไม่ต้องทน
ไม่ต้องทน
อ๋อมันคือเพลงมันคือเพลง
อุ้ย
อันนี้เขียนเองเขียน
ธีมเพลง
อ่าใช่
เอง
ธีมของเทเลอร์
เขาเอายางลบที่มันหมีให้มาเขียนแล้วว่า
ไม่ใช่มัดหมี่ให้แล้วตกตึกไปแล้ว
อ๋อ
ซื้อใหม่เลย
หรือในความคิด
กำแพงหัวใจ
โอ้โห
ว่ามาเจอคนเนี้ย
เฮ้ยเราซื้ออะไรมาให้หน้าบ้านเลยเหรอคุณน้า
ว้าย
ใครจะไม่ชอบวะ
ใครจะช่วยอะไม่ช่วยหรอกรักก็ไปเถอะ
ยิง
ว้าวุ่นเลย
เห็นเพลงเนี้ยเห็นทีไรก็เขินนะโอ้นี่ไงกล้องสอง
เมื่อไหร่จะมาซีนนี้เมื่อไหร่จะมา
เห็นเจมีไนน์แน่
ฉันก็ต้านทานไว้ไม่ไหว
ว้าวุ่นเลย
โอ้
ไว้นะอุ้ยมันเก่าจริงๆด้วย รวนหมดแล้ว
อุ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
แล้วก็ไปนอนซบ
ชอบเขาแล้วไงตอนนั้น
อุ้ยเปลี่ยนคีย์ด้วย
โอ้โห
อุ้ยเหมือนเลยอ่ะเหมือนอยู่พี่แดนนะนึกออกปะ
จริง
เนาะเนาะ
จริงจริงจริง
โอ้หล่อมากโอ้
แดนบีมเป็น โปรดิวเซอร์ให้ปะเนี่ย
แกฉันโดน spoil ซีรีส์ฉ่ำเลยตอนนี้
เออจริงจริงจริงใช่ว้าว
ว้ายอย่าชอบซีนนี้
อ๋อฉันรู้แล้วว่ามันสนุกคล้ายๆอะไร พี่ไอซ์ศรัณยูไงเออ
เออใช่ใช่ใช่เหมือนเลย
สรุปพี่ไอซ์แต่ง
ว้าย
ว้ายคุณนะ
มือโอ้
โอ้โหมัน
โอ้กูชัก
ว้ายหล่อเลย
มึงกูเกือบตกโซฟาไปแกโอเค
ว้าวสนุกมากเลยอะตับเต้นไปหมดแล้ว
อ่ะ
ทุกคนเมื่อกี้เราดู MV
ไปแล้ว
ไปแล้วขอฟังเพลงแบบตั้งใจ
เราจะมาฟัง
เดี๋ยวนี้โฟกัสเนื้อเพลงแล้ว
ฟังเพลง ขอ
โฟกัสเนื้อ
อ่ะ
โฟกัสเนื้อเพลงหน่อยว่าแบบว่าเมื่อกี้มอเตอร์วีดแล้ว
เพลง
สวยมาก
ก็สวยจริง
จริง
อะตอมชอบตั้งแต่ EP 1เลยเหรอลูก
ยังเขาแค่สับสน EP 2มาแน่ เริ่มสับสนแล้วประเด็น
นี่มันคือความใหญ่อ่าไม่ใช่เลย
เนี่ยดนตรีอย่างนี้เลยอ่ะ
ที่มองไปเจอเธอยิ้มมา
โอ้โหต่ำมาก
ต้องคอยหลบตา
เก่งมาก
เก็บซ่อนอาการเอาไว้ข้างใน ก็เธอทำให้ใจฉันลอย
อุ้ยพอเป็นเพลงยุคเราแล้วมันน่าจะร้องง่ายขึ้น
ทั้งที่ไม่รู้ว่าเธอนั้นคิดยังไง
หรือเปล่า ทุกคนที่ยังไม่แก่นะ
ไร ก็แพ้ทางเธอทุกที แต่บังเอิญอีกแล้ว ที่เราได้เจอกันทุกวัน นั่งข้างๆฉัน
นั่งข้างๆฉัน
ว้าว
อุ้ยอะตอมจะต้องไปทำอะไรกับชมรมบาสอ่ะ
ห้ามตัวเองไม่ให้เผลอไอ้เธอก็น่ารักซะด้วยฉันก็
จริงใส่เสื้อบาสเมื่อกี้
โอ้โหอันนี้ดูแบบ
เขินจี
หรือว่าไปจีบเขาวะ
กำแพงหัวใจพังแล้วไม่เกินจริง
เพราะ น่าจะชอบเขา
พูดได้ไหม
กำแพงหัวใจพังแล้วไม่เกินจริง
จริง
ถล่ม
ช่วยฉันที
น่ารักจังวะ เมื่อกี้ กองทัพตั้งใจเดินกลับมากเลยนะ
I don't know
ว้าวุ่นเลยหายจะทำยังไงได้ใครรู้ช่วยทีหัวใจอ่อนแอเพียงแค่เธอเดินเข้ามาแค่เพียงได้สบตาฉันก็
กลัวเขาตอบ อุ๊ย หัวใจเต้นเลยลูกอุ๊ย คิดถึงซีนนี้หรอเมื่อกี้หัวใจเต้นอ่ะ
เราได้สบตาไหม
ต้านทานไว้ไม่ไหว ว้าวุ่นเลยหายใจมันหวั่นไหวนะรู้ไหมเอ่ยเครื่องของฉันมันรวนหมดแล้ว
เฮ้ยเพลงน่ารักจังวะ
baby Want you please มาเอาหัวใจฉันไปเลยได้ไหม
โอ้ยเสียงสูงโคตรอ่ะ
สูงจริง
เสียงโอ้โหวันนี้น่ารักมาก
ท่าเต้นแน่เลยชอบ
นี้ เต้นเต็มตัวพูดเลยพ่อแม่อะ
เออ
ไม่เป็นไรส่งไปแบบโอ้ยนี่น่ารักมาก
หนีปะ จริง
เนี่ยชอบเขาแล้ว
ชอบแล้ว
เหมือนเจมีไนน์
ชอบนานแล้วอันนั้นอ่ะ กองทัพ
โอ้ย
อะตอมเอ้ย อะตอมเอ้ย
อยากแอบชอบอ่ะดูสนุกเนาะ
เธอก็น่ารักซะด้วยฉันก็เขินที
ฉันว่าอะตอมชอบฟอร์ด
กำแพงหัวใจพังแล้วไม่เกินจริง
หรือว่าอาจจะชอบพร้อมๆกัน
พูดได้ไหม
จริงๆกองทัพมันพยายามจะชอบอะตอมอยู่
ช่วย
ตอนนั้น
อยากรู้ว่าตัวเองชอบเขาได้ไหม เหลือรอดเลยอ่ะ
ไม่ได้
ว้าวุ่นเลยหายจะทำยังไงได้ใครรู้ช่วย
ไม่รอด
เริ่มน่ารักตอนไหนก็ไม่รู้
ทีหัวใจอ่อนแอเพียงแค่เธอเดินเข้ามาแค่เพียงได้สบตาฉันก็ต้านทานไว้ไม่ไหว
เฮ้ยนี่ไงก็ไม่โตกว่าจริงด้วย ตัวเล็กกระปุกกระปิก
ว้าวุ่นเลยหายใจมันหวั่นไหวนะรู้ไหมเอ่ยเครื่องของฉันมันรวนหมดแล้
โอ้
ว
ย
ผู้ชายมองอย่างเงี้ยตอมหลบไปลูก
อะไร
เขาแพรวๆเกิน
อ๋อนึกว่าหลบไปลูกแม่เอง
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นคนอย่างเงี้ย
ลูกใครรู้ช่วยที
ปากแดงแจ๊ดเลย
อ่อนแอเพียงแค่เธอเดินเข้ามาแค่เพียงได้
เตรียมดูแล้ว
อุ้ยสอนวาดรูปเหรอ
ก็ต้านทานไว้ไม่ไหว
ใจมันเต้นอะเนาะ
ว้าวุ่นเลยหายใจมันหวั่นไหว
มาทำอะไรบ้านเขาบ่อยๆเหรอลูก เป็นแฟนกันเหรอ
ของฉันมันร้อนหมดแล้ว baby Won't you please มาเอาหัวใจฉันไปเลยได้ไหม
ว้าว
โคตรหล่อเลยอะ
โคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตราย
อันตรายยังไงอะ
อันตรายต่อหัวใจอะ
ใจตอม
อุ้ยน่ารักจัง
โห กีตาร์
เนาะ
กีตาร์ถึงมากเลยอ่ะ
นี่ไงกีตาร์โดยคุณทีโอลิมันเดย์
โอ้โหพี่ที
อืม เกินไปมั้ง
ทีโหดมากฉันชอบ
เสียงว้าวเอฟเฟกต์ตอนจบคือ
แววว้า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 ว
เวอร์มาก จุดลูกพีชเมื่อกี้นี้ของโฟร์อะพีช
ว้าวว้าวว้าว
เออ
โอ้ โฟร์ลองตามไม่ได้นะอันนั้นนะ
ฮะ ไม่เป็นไรเรา
ไม่ได้เราเป็นพ่อเป็นแม่เราทำไม่ได้
เราหลบอย่างเดียวไม่เราหลบอย่างเดียวเราลองพีชหลบอย่างเดียวเลย
อ่ะทุกคนจบไปแล้ว MV เพลง
ว้าวุ่นเลย
ว้าว
ว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นแหละ
Yeah whenever I
Whatever I see you
see you
แม่ดูแม่ก็ว้าวุ่นเหมือนกันแม่โดน spoil หลายฉากเลยไม่อยากดูแล้วตอนนี้
อ่า
คือเมื่อไหร่ EP 10
โอ้โห
ว่าจบอ่ะ
โอ้โห
อย่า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 เพิ่ง
อ๋อเดี๋ยวจบเร็ว
ไม่จริงๆเรื่องนี้อาจจะมี20 EP
เออ
200 EP ไปเลย
ฉันดูไหวนะ
ฉันดูได้จริงๆแล้ว
เอาได้
อืม react ไหวด้วยจริง
ได้ ลงมันถึงสิ้นปีไปเลย
<laughs>
ๆทำถึงด้วยนะจริงๆแล้ว
เรามาพูดถึงเนื้อเพลงกันหน่อย
เออเพลง
ก็ศูนย์มาก
มีกลิ่นอายของความแบบ
อืม
อ่า
ยุคเก่าๆนิดนึงมันจะดูแบบว่าเหมือนจ้าจ้าดาด้ามากเลยแบบว่า
อ่า เออ
เออดูเป็น
มันมีแบบเป็นตืดๆอ่ะ
พี่ไอ
ยุคแดนบีม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
ใดๆอืมยุคไอซ์สลันอะไรประมาณนั้นอืม
อุ้ย
ไม่รู้จักนะ
กำลัง
จริงเหรอ
อายุแล้วเต็มโพสเลยไม่เชื่อเหรอ
อุ้ยแต่เพลงน่ารักมาก
โสดว่ะ เพลงน่ารักแล้วเมื่อกี้เห็นไหมเราฟังแค่สองรอบเราร้องได้เลย
ได้ดิเพราะมันเข้าปาก
เออจริง ชื่อเพลงเวอร์กันไปวะแบบวาวุ่นเลย
ก็มันน่ารักจริงอ่ะก็มันพอมันมองไปแล้วมันเห็นแล้วมันน่ารักมันก็เลยว้าวุ่นหัวใจ
แล้วมันเป็นเพลงของทุกคนได้เลยไหม
อ่า สื่อถึงตัวละครได้ดีบ้างอืม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นคู่ไหนก็ตาม
อืมทุกคู่ทุกคนในนั้น
ทุกคนเลยแล้วแบบว่าเอ้ยมัน แล้วมันใจเต้นมัน
คือ
เออมัน
สั่น
EP 1 นี่ชอบกันแล้วเหรอ
ว้าวเลยอ่ะ
ยัง
ถึงแม้บางทีอันนี้จะเป็นโฟ
ยัง
แค่หวั่นไหว
ร์น้องแล้วก็หมายถึงเจมีไนน์ก็เหอะก็ไม่เป็นไรหรอก
ก็ใช่เวลา
โอ้โอ้โอ้
อันนี้ก็จริงอันนี้ก็จริง จริงๆอ่ะไม่เพลงเนี้ยโฟร์อะร้องให้อะตอมกับกองทัพแต่ว่าจริงๆอะโฟร์อะแอบซ่อนใครไว้ในเพลง
อ่า อ่า
ดูใครนะเอารู้ได้ไงอ่ะ
เจมีไนน์ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมเนี่ย
เก่งเก่ง10เต็ม
อุ้ย จริงๆชื่อเพลงภาษาอังกฤษคือ Whenever I see Gemini
อ๋อ
ถูก
กูเครียดอะไม่ได้เป็นสาววายแล้วว่าเอ้ย
เอาเลยสิ
ทุกคนคะพวกเราเป็นสาววายค่ะ เอาไป
เจมีไนน์เซมา
Gemini เจมา
ไม่ได้สาววายไม่ได้เป็น
อืม
โอ้ย
มีตรงไหนไม่ใช่นี่
อ๋อ
โอ้ยแต่เพลงนี้คือออกมาตอน Official Trailer
ใช่
คือตอนนั้นน่ะ
อืม
Official Trailer อะเดาไว้ว่าอาจจะเป็นอังเปาร้องอะไรประมาณนี้
อ่า
อ๋อ
มันเสียงออกมาแบบกันใจไม่ไหว
มันมีความสูงนิดนึง อ่า
เออแล้วอ๋อเป็นโฟร์นี่เอง
ไหนลองดูท่อนนี้สิบังเอิญอีกแล้วที่มองไปเจอเธอยิ้มมาก็เลยทำไมใจสั่นจบ ก็ไม่มันเรียกเรา
ไม่น่าเรียกบังเอิญนะ
ลิขิตเอง
เรียกว่าเราลิขิต
ลิขิตเองเราไปทุกที่เลยนี่ที่มีเขาอะ
จริง ใช่
เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวที่ EP หนึ่งอะอืม
อันก็จริง ก็เลยก็ทำถึงเขา
อืม อืม
โอ้ยอยากเรียนมัธยมอ่ะ
อยู่สนามบาสซ้อมบาสอยู่ดีๆก็เดินเข้าไปงม
ก็เดินไปเลยอืมโฟร์เอาอยู่นะจริงๆแล้วว่าถึงแม้จะเป็นสไตล์นั้นนะแต่
นี่จริงจริง มีท่อนที่ต่ำมากๆ
อืม จริง
อืม
ใช่ใช่ตอนช่วง
ท่อนแรกๆอ่ะท่อนแรกๆต่ำ
ใช่ใช่
แรก
มากแล้วก็มีท่อนที่สูง
ๆอืม อืม
ๆเปลี่ยนคีย์ท่อนฮุกด้วย
ใช่
เก่งมาก
ใช่ตอนบิด
ฮุก
ตอนบิด
ข้างหลัง
สองอ่ะ
ข้างหลัง
บิดดีมากแล้วเรารู้สึกว่าโอ้โฟร์ร้อง
อืม อืม
อุ้ยแต่เป็นแนวเพลงใหม่เออใช่แปลกใหม่ของโฟร์
แปลกใหม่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 ของโฟร์เออดี
แต่น่ารักอ่ะ
ใช่
จังเลยน่ารัก
เดี๋ยว
ปล่อยเพลงอีกได้ไหมอาทิตย์หน้า
เพลงอยากดูอีกนะแต่ว่า
อืมแอบได้ยินมาว่าหกใช่ไหม
คิดว่าเดี๋ยวเขาจะปล่อยมาอีกเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ
หก
อืม
ก็เหมือนแบบว่าพอมันถึงเนื้อเรื่องประมาณไหนเพราะว่าจริงๆอะปล่อยเพลงนี้มาก็
อืม
ก็ตรงกับเนื้อเรื่องอยู่นะ EP 1
ก็
อ่า
อะเพราะว่ามันมีคนว้าวุ่น
เป็นการเออ
ใช่ใช่
จริงๆมันมีฝั่งที่ว้าวุ่นเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาชอบเราแล้วเราจะต้องทำรู้สึกยังไง
อ่า ใช่
แล้วก็มีฝั่งที่เขาว้าวุ่นอยู่แล้วว่าเขามีคนที่แอบชอบแล้วก็มีฝั่งที่เริ่มว้าวุ่นว่าเอ๊ะยังลบมันทำงานหรือเปล่านะ
อืม
นี่ฉัน
ทำไมเขาดู
อ่า
ชอบใครกันนะ
สนใจเรา
มันเป็นอย่างนั้นไปอืม
เออ
ว้าวุ่นเลยจริงว่ะ
อืม
ขนาดคนดูยังว้าวุ่นเลย
ตอนนี้ว่าวุ่นกันหมดเลยนะคือพูดอะไรกันไม่ถูกเลยพูดกันไปพูดกันมาก็ไม่ได้ถูกแล้วอะไรเลย
เมื่อไหร่จะ ศุกร์หน้าวะ อะไรนะ
ใจเย็น
ฮะ
จบที่คนนั้นเลยค่ะ
เจน
เออ
จบคนอื่น
อืม
โอเคทุกคนก็นั่นแหละค่ะไปฟังกันนะคะเพลงว้าวุ่นเลยนะจ๊ะที่
ว้าวุ่นเลยอย่า
GMM Record
อย่า
อย่า
ไปดูกันได้ไปชมกันได้ไปปั่นวิวกันเยอะๆเพลงมันน่ารักเพลงมันน่ารัก
อืมฝากด้วยนะจ๊ะเพลงแบบน่ารักมากจริงๆอืม
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์ แชร์
กด
subscribe และก็กดกระดิ่ง่มือหน้าสำหรับติ่งจะอะไรมาเสิร์ฟก็
subscribe กระดิ ง
รอติดตามชมนะจ๊ะวันนี้ไปแล้ว
อย่า
เป็นจ้า
จ้า บ๊ายบาย
บ้า